คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ก็ยี่สิบสามนะครับ ช่วงเย็น ผลการออกมาแล้วนะครับฮานอยสามฮานอยฮานอยพิเศษฮานอยธรรมดาฮานอย วี พี ก็เข้ามาปรับปลายครับ เข้าเลขวิ่งบ้างเลขวินบ้างนะครับ แต่ที่แน่ๆฮานอยธรรมดานี่เลขวินเราเข้าครับ เพราะมันออกเก้าเก้าหนึ่งใช่ไหมครับ เก้าเก้าหนึ่ง เก้าเก้าหนึ่งสามหนึ่งครับ เอาละครับ เราก็มีสูตรเลขวินร้อยสูตรเข้ามานะครับสำหรับเอางี้เรามาพูดถึงสามตัวบนดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมกำลังทำคลิปใหม่ เพราะมันคลิปกระทัดรัด เพราะเลขวินมันยังเข้าต่อเนื่องนะ เลขวินเข้าต่อเนื่องวันนี้วันที่สี่แล้วถูกไหมครับ แต่ขึ้นอยู่กับว่าเลขวิ่งแล้วแหละ หาสูตรวิ่ง เด็ดๆนะเข้ามา เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยจะเอาสูตรวิ่งกับสูตรสามตัวบนมารวมกันในคลิปนี้นะ แล้วอีกสักคลิปหนึ่งช่วงสักครึ่งชั่วโมงก็จะลงสองตัวล่างกับวิ่งล่าง วิ่งล่างเราเข้าครับฮานอยธรรมดา วันนี้เราคุยเรื่องฮานอยธรรมดา ส่วนฮานอยพิเศษกับฮานอย วี อี พี ก็เข้ามาครับปรับปลาย ฮานอย วี อี พี นี่เข้าสองตัวล่างนะครับสองตัวล่าง สี่ห้าห้าสี่ ส่วนฮานอยพิเศษนี่ก็เข้าเลขวิ่งเหมือนกันนะครับ เข้าเลขวิ่ง ปักหลักก็ปรับปลายครับวันนี้นะหลักร้อย หลักหน่วยหลักหน่วยบนเข้านะ แต่ยังไม่เข้าครบทั้งสามหลักก็ไม่เป็นไรยังไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าไอ้นี้เราไปพูดถึงในในไลน์กรุ๊ปนะครับในไลน์กรุ๊ปและรายละเอียดปลีกย่อยนะครับแต่ละหลักปักหลักแต่ละหลักนี่เราไปคุยกันที่ไลน์กรุ๊ปดีกว่า เพราะฉะนั้นจะไม่สับสนคลิปนี้เราก็เลยจะพูดถึงสูตรสามตัวบนนะครับกระทบชนกับวิ่งบน เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า ไอ้ตัววินร้อยสูตรเนี่ยเป็นเป็นไงนะครับ อันดับแรกอันดับสองเราก็จะมาดูสูตรวิ่งบนสูตรใหม่นะนี่สูตรใหม่ วิ่งล่างเข้าสูตรเดียววิ่งบนเข้าไม่เข้าเข้าสูตรใหม่ โอเคครับเราจะเริ่มจากตรงไหน เริ่มจากแผ่นเดิมก่อนดีไหมเนาะ อ่ะเก้าเก้าหนึ่งสามหนึ่ง สถิติมันก็เป็นอย่างนี้ อ่ะดูสถิติก่อนที่ผมยังยืนยัน ว่าจะใช้เลขวินร้อยสูตรอยู่ นะผมก็ยังยืนยันว่าสามสิบห้าชุดก็ไม่ไม่เยอะไม่เยอะนะเจ็ดตัวนี่เรียงกันเลย คุณกลับไปกลับมาก็ได้สองร้อยกว่าชุดจาก หนึ่งพัน ชุดถูกไหม ก็สมน้ำสมเนื้อเพียงแต่ว่าเราจะคัดเฟ้นเราจะแม่นแค่ไหนแค่นั้นเองเพียงแต่กรอบให้มันถูกผมก็ดีใจแล้วนะ เอองวดนี้เนี่ยวันที่ยี่สิบพฤษภาคมเนี่ยมันเข้าสองหกห้า สองหกห้า เออโอเคงวดนี้ผ่านไปถูกต้องครบเนี่ยวินร้อยสูตรครบเลย ถ้าครบเรามันก็เริ่มขึ้นอีกว่าเราจัดจัดเรียงแล้วก็เราเน้นถูกตัวหรือเปล่า ใช่ไหมถ้ามันไม่ครบนี่สิแย่ <laughs> ทำยังไงก็ไม่ถูกนะ ต่อมาวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดเนี่ยเข้าเจ็ดสามแปดนะมีเจ็ดมีสามมีแปดนะสูตรไม่ยังคงโอเคแต่วิ่งเราไม่แม่น พอมาเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้โอเค ใช้ได้ยี่สิบสองพฤษภาคมพอแม่นปุ๊บวิ่งเข้าปั๊บนี่เรียบร้อยเลยสองเก้าแปดนี่สวยงาม นะวันนี้ก็ใช้ย่อยแต่ก็คือวันนี้มันก็เข้ายากหน่อยเราต้องมีปักหลักมาช่วยที่ผมเรียนให้ทราบนะ วันนี้เป็นไงล่ะ เก้าเก้าหนึ่งเดี๋ยวผมพาลุยกันนะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบสาม อ่านี่ครับ ยี่สิบสามเมื่อกี้นี้ก็สามวันติดสี่วันติดแล้วนี่นะเออนั้นสามงวดแล้วใช่ไหมอันนี้มันเก้าเก้าหนึ่ง กลับตัวนี้ไม่เข้าไม่เข้าตัดทิ้งเลขวิ่งไม่เข้านะ เก้าเก้าหนึ่งนี่เรามาเข้านี่นะหน่วยบนนี่เข้า ตัวนี้หกกลับ เรียบร้อยเลย โอ้นึกว่าจะมีนั้นซะหน่อย ประทับใจซะหน่อยนะเข้าแต่หน่วยบน เดี๋ยวพรุ่งนี้หน่วยบนเดี๋ยวก็สูตรเก่าเล่าใหม่มาสักสูตรหนึ่ง ร้อยบนสูตรเก่าเล่าใหม่ไม่เข้านะ โอเค เราก็เก้าเก้าหนึ่งเลขบินเรามันก็เข้ายังครบแต่มันจับคู่ก็จับยากเราต้องมาปักหลักอย่างเงี้ย โอเค เพราะฉะนั้น เราก็จะเอาแนวนี้ยังอยู่ยังอยู่แนวนี้นะยังอยู่แนวนี้ ทีนี้เราไปดู วิ่งบนก่อนว่าแปดหนึ่งมายังไง ดูสูตรนี้ ขยายนิดนึงครับ สถิติเจ็ดงวดครับวิ่งบน นอยดานะเจ็ดงวดยี่สิบสี่พรุ่งนี้ สูตรใช้หลักหน่วยบวกกันสามครั้ง บวกห้าบวกสามคงที่ เอาละ เอามาดูนี่แล้วเราค่อยมาคำนวณแผ่นนี้เลย เอาดูงวดแรกก่อนงวดแรกนี้เราไม่เห็นผลการออกก่อนหน้าเราได้แต่ผลลัพธ์มานี่คือสามตัวบนเช่นเดิมครับสามตัวบนสองตัวล่างนะสามตัวบนสองตัวล่าง ออกสามหกเนาะ สามหกเอาเรามาดูวิ่งบนออกสามหกออกเลยเลขสามเข้าตำแหน่งร้อยบน ทีนี้เรามาดูหลักหน่วยหน่วยสามครั้ง นี่หลักหน่วยบวกกันสามครั้งศูนย์บวกกันสามครั้งเนาะไปบวกห้าได้เลขห้านี่คราวนี้เราเราได้ผลลัพธ์แล้วเรามีผลการออกงวดก่อนหน้ามาแล้วไอ้นั้นงวดก่อนหน้าที่ได้สามหกนี่เราเราไม่เห็น นะก็ก็ไม่เป็นไรก็คำนวณได้สามหกละอ่ะสามก็เข้าหลักร้อยบนงวดต่อมานี่ใช้ผลการออกงวดงวดก่อนหน้าคำนวณงวดต่อไปก็คือหลักหน่วยบวกกันสามครั้งศูนย์บวกกันสามครั้งก็ได้ศูนย์นะนะไปบวกห้าคงที่ได้เลขห้า ห้าเดินหน้าสามเป็นแปด ห้ากับแปดออกห้าห้าสี่ ห้าเข้าตำแหน่งสิบร้อยบนนี่ ต่อมาหลักหน่วยเลขสี่บวกกันสามครั้งสิบสองบวกห้าเป็นสิบเจ็ดได้เลขเจ็ด เจ็ดเดินหน้าสามเป็นสิบใช้เลขศูนย์ออกหกศูนย์ศูนย์ ศูนย์เข้าสิบหน่วยบนสองตัวบน นี่ละสูตร หลักหน่วยบวกกันสามครั้งครับนะบวกห้าคงที่ก็เป็นเลขห้าเดินหน้าสามเป็นแปด ห้ากับแปดเนี่ยออกแปด โอ้ไม่ใช่สองตัวบนนะออกสองหกห้า ห้าเข้าตำแหน่งหน่วยบน งวดต่อมาศูนย์กับสามออกเจ็ดสามแปดนะครับสามเข้าสิบบน แล้วก็เก้าสองออกสองเก้าแปดนี่เข้าเลยครับ คู่หน้าสิบร้อยบน เก้าสองอีกนะออกเก้าเก้าหนึ่งนี่เก้าเข้าคู่หน้าอีกเลขเก้ายังอยู่นะ เลขเก้ายังอยู่เก้ามาติดพันเลยทีนี้ เก้ามาเรื่อยๆงวดหน้าผมว่าจะมีเก้าต่อไปเลยบนก็ล่าง เอาละครับ เรามาดูทีนี้หลักหน่วยบวกกันสามครั้งหลักหน่วยคือเลขอะไรเลขหนึ่งนะ หน่วยบวกกันสามครั้งคือเลขหนึ่งใช่ไหมครับหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งได้สาม สามไปบวกตัวเลขคงที่ห้าคงที่ตัวแรกได้เป็นเลขแปด แปด บวกสามคงที่ได้เป็นเลขสิบเอ็ดเอาเลขหนึ่งเพราะฉะนั้นผลลัพธ์เราได้แปดกับหนึ่ง รอผลเรียบร้อย วิ่งบนแปดกับหนึ่งหน่วยบวกกันสามครั้ง บวกห้า สามคงที่นะหน่วยธรรมดา สถิติเจ็ดงวดวันที่ยี่สิบสี่สิครับไม่ใช่ยี่สิบสาม นะแล้วก็เรียบร้อย นี่คือแปดหนึ่งนะแปดหนึ่ง ที่มาที่ไปแปดหนึ่งเป็นอย่างนี้ ทีนี้เราไปดูไอ้วินร้อยสูตรมา อ่ามีบางท่านเขาสนใจ ผมก็ชอบจริงๆอ่ะผมชอบผมชอบ คอมพิวเตอร์มาคำนวณอย่างนี้คือมัน มันเกินความสามารถของเราที่เราจะมาใช้มือคำนวณอ่ะนะ ก็น่าสนใจอ่ะ <laughs> มันก็ต้องใช้โปรแกรมมันเนาะ อันนี้เด่นทุกหลักก็คืออ่าสามตัวบนนะเนาะเช่นเดิม ผมใช้สถิติเจ็ดงวดนะ งวดที่หนึ่งงวดที่สองนี่ไล่ตามสีไปเลย ครับบางงวดล่าสุดนี่เก้าเก้าหนึ่งเนาะเก้าเก้าหนึ่งสามหนึ่ง ถูกไหมครับ งวดที่แปดนี่รอผล อันนี้แถบสีขาวนี่ผมอธิบายไปชัดเจนช้าๆนะบางท่านอะไรเพิ่งเข้ามาชมเนาะ เออสีขาวๆเนี่ยแถบเนี่ยก็คือผลลัพธ์จากการคำนวณสูตรที่หนึ่ง ถัดมาทางขวานี่สูตรที่สองสูตรที่สามสูตรที่สี่สูตรที่ห้าไล่เรียงกันไปนะมาดูไอ้ตัวสีสีตัวเลขสีสีนี่ผลลัพธ์ สูตรที่หนึ่งนะคำนวณได้อะไรครับ สามแปดศูนย์เนี่ยตัวเลขสีสีไหมสีส้มสีน้ำเงินสีชมพูเนี่ย สามแปดศูนย์ครบนะต่อมาห้าห้าสี่ครบนะ หกศูนย์ศูนย์ถูกต้องเอาละ สองหกห้าถูกต้องนะไม่พลาดเจ็ดสามแปดถูกต้องเอาละ นะ สองเก้าแปดครบเรียบร้อยแล้วก็งวดล่าสุดเก้าเก้าหนึ่งครบ ผลสรุปถูกต้องทั้งหมดเจ็ดงวดนะ ไม่ผิดพลาดเลยสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สองเก่งเหมือนกันไหมเหมือนกันเนี่ยนะถูกหมดเจ็ด ศูนย์สูตรที่สาม เจ็ด ศูนย์ ร้อยสูตรว่ากันไป ขอให้โชคดีมีมั่งมีเงินทองนะทีนี้จากทั้งหมดร้อยสูตรที่ถูกต้องแบบนี้เนี่ย เลขหนึ่งมาเจ็ดสิบแปดสูตร มีเลขหนึ่ง เจ็ดสิบสี่สูตรมีเลขห้า เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เหมือนกันมีเลขแปด ลดมาหนึ่ง เจ็ดสิบสามมีเลขสอง เลขหกเลขสามเลขศูนย์เลขเจ็ด เลขเก้าแล้วน้อยสุดนี่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เป็นเลขสี่ผมตัดมาเป็นวินเจ็ดตัว หนึ่ง ห้า แปด สอง หก สาม หนึ่ง ห้า แปด สอง หก สามเด่นสุดก็คือหนึ่งกับห้า หนึ่ง ห้า แปดนะ หนึ่ง ห้า แปด สอง หก สามใกล้เคียงกัน ใกล้เคียงกันหนึ่ง ห้า แปด สอง หก สาม โอเคนะครับและนี่คือบินร้อยสูตรผม มันก็ชนกันพอดี นะชนกันพอดีพอดีเลยเอาละ จัดไม่ยากเลยทีนี้เพราะมันมีในสูตรพอมันมีในสูตรมันก็จัดไม่ยากแล้วก็ไล่เรียงกันไปเลยขึ้นมาเลยเอาเลขหนึ่งขึ้นหน้าก่อนเนาะ หนึ่งห้าเอาหนึ่งแปดก่อนก็กันนะหนึ่งแปดหนึ่งห้า หนึ่งสองหนึ่งหกหนึ่งสามหนึ่งศูนย์ แล้วก็แปดห้าแปดสองแปดหกแปดสามแปดศูนย์ กันไว้นะครับห้าสอง ห้าหกแล้วก็สองหก ส่วนตัวนี้ โอเค เรียบร้อย สามตัวผมจัดเรียงไปเลย แปดหนึ่งห้าแปดหนึ่งสอง แปดหนึ่งหก หนึ่งห้าสอง หนึ่งห้าหกแล้วก็ ห้าสองหกเอาตอนนี้ครับ คร่าวๆ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ ทีนี้เรามาเน้นกันสักหน่อยนะลองดูชอบตัวไหนครับ อ่ะห้าชุดเนาะ ครับประมาณนี้ เอาละครับท้ายนี้ก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอท่านเฮงเฮงโชคดีตลอดไปและคืนนี้ราตรีสวัสดิ์แล้วเหลือคลิปหนึ่งคลิปสองตัวล่างเนาะกับวิ่งล่างวิ่งล่างสูตรเก่าเล่าใหม่ดูความสวยงามของสูตรดีกว่า โอเคครับสวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย